รอดูเลย
Another match,
เฮ้ยตัวอะไรดี วะ
another step on the road to wisdom.
เอา ต้องเลือกข้างในอีกเหรอดิ
Kurumi.
เรื่องข้าง ในข้างนอกก็ไว้โชว์เฉย
You want this fist on your side.
ไป
Trust me.
นี่เท่ว่ะแต่กูอยากเป็นพระ
Wisdom.
โอ้ไม่ให้กูกดอะไรเนี่ยเต็มเลยเนี่ย
เฮ้ย ไม่รู้ คืออะไรอ่ะอ๋อเขาเลือกจุดเกิดกันมั้งบิ๊ก
อะไรวะเราเกิดไหนอ่ะ
สีแดงนั่นคือคนเกิดกันเว้ย คนอื่นเขาเกิดกันเว้ย
ไป
ไป
โอ้เสียงปึ๊ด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 โอ้ บล็อก
frame rate กูจะกระจุยบิ๊ก คอมจะระเบิด ไอ้เหี้ยกูจะกดอันนี้ยังไงอ่ะอ๋อมาแล้ว
แล้วกูปรับไงหน้าจอกูเหมือนเนี่ย
ว้าว้า เหี้ย frame rate กูตกจัดบิ๊ก
หน้าจอ
เสียงต่อยกันน่ารำคาญจัดอะไป ลุยเลย
ไอ้ ไม่เจอพวกมึง
เย็ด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 เฮ้ยมันชุดมันเท่จังอะ ทำไม frame rate กูแล้วเสียงต่อยมันยังอยู่อีกวะ What the fuck What the fuck นาหลักอะ มาแล้ววะบิ๊ก เราจะเป็นจอมยุทธกันเฮ้ย frame rate ดีขึ้นเยอะเลยสัตว์ ไปแล้ว กดอะไรนะกดอะไรวิ่งนะ shift W บิ๊ก shift W ค้าง มึงอยู่ไหนอะ คือกูได้เกาะได้ธนูแล้ว เย็ดเย็ดเย็ดไอ้บิ๊กมึงอยู่ไหนเนี่ย
มีของนะอยู่ข้างนอกบ้าน
นี่ตรงนี้มีอาวุธบิ๊ก หน้าไม้หน้าไม้ อาหารด้วยกูขอลองอันหนึ่งได้ไหมเนี่ยอันนี้เพิ่มอะไร เพิ่มเลือด อันที่มึงเก็บคือเพิ่มเกาะมั้งกดเลข5เพิ่มเกาะ กดเลข4เพิ่มเลือด ตามเพื่อนไป วู้ วู้ แต่มัน double jump ได้ด้วยวะบิ๊ก วู้นี่ไงบ้าน มันขึ้นไปรู้ยังวะ วู้เหี้ยอะไรกูปีนอะไรเลอะเทอะแล้วเอ้ยเอ้ย กูปีนเหี้ยอะไรวะเนี่ย กด F กูอะไรอะ
อุ้ย
skill ตัว F กูเหมือนป้องกัน physical ว่ะ อะไรอะเพื่อนกู เพื่อนมองหน้าเลย คลิกนี่หว่าไอ้สัส
กูค้าง ของเกมกูค้างเลย
ไอ้บิ๊ก เกม crash เหรอ
จริง
ไอ้บิ๊กหลุดไปแล้ว
เกมกูค้างเลยเพื่อน โอ้
<laughs>
โห
เรากำลังเฉิดฉายโหมึงค้างตรงหน้าหีบเฮ้ย หีบเปิดไม่ได้ไอ้สัตว์ หลอกลวงประชาชน ว้าว
แม่งเอ้ยเกมไม่สมบูรณ์เลยเฮีย โดดโดดลอยกลางอากาศค้าง
กูได้อาวุธกู มีแคนนอนแล้วบิ๊ก
ผมเมื่อกี้
อาวุ
อาวุธกูเทพเลย
ธหลง อาวุธหลงยุค เฮ้ยมี quest ด้วยว่ะ เฮ้ยเหี้ยใครมันน่ะ
What? Where did you come from?
ไปก่อน
อย่า
นะก่อนกูเข้าไปมาเนี่ย
อย่า
On point!
มึงกำลังแตกเพื่อนกู save มึงอยู่ อย่าโอ้ย อะไร กินอะไร
แตกยัง
กินอะไร กินอะไรอ๋อโดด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 มั่วโดดมั่วเหรอโดดมั่วเหรอเฮ้ยยิงไม่เข้า อะไรเนี่ยกูยิงไม่โดน ทำไมกูยิง มันไม่ตายวะ นี่เกมอะไรเนี่ย มันแข็งแกร่ง อย่า ลัด
No more charges.
กระสุนพังปืนพัง ไอสัตว์ลัดเฉย
ฟ้องกูมาแล้ว
เฮ้ย บิ๊ก
เวลาเข้า
บิ๊กเร็ว ไอ้ขี้นี่โคตรเก่ง เอาแหลกปิง
ขวาซ้าย
The awakening is here.
มัวหมด แล้ว กู ซ้ำ
กูเป็นวิญญาณป่ะ
<laughs> กูจะเปลี่ยนไงอะ เย็ดเย็ดเย็ด
เห็นวิญญาณกูไหม
ไหน <laughs> เวนบิ๊กไอ้บิ๊กเป็นวิญญาณ แล้วกูจะชุบ
เป็นวิญญาณไอ้ฟ้องไม่ save กู
กูชุบไงอะ นี่ดูปืนใหญ่กู
Combat worthy once more.
เฮ้ยข้างบนเขาวิ่งติดที่อะไรกันวะ
The awakening is here.
คืออะไรวะไอ้สัตว์
The shadow will shortly begin to spread.
อะไรปืนใหญ่จากเป้าจอมยุทธ
ผมไม่ได้เล่นเข้ามาก็ตายเลย
<laughs> เขาบอกที่อะไรกันไม่รู้กูไปแล้ว จงดูข้า โอ้ย ไปซะ
ปรับ frame rate ต่ำสุดมันอะ
ไม่รู้อ่ะ
The shadow thickens.
นี่เนี่ยนี่เนี่ย
แล้วกูจะทำอะไรได้อะ
นี่เนี่ยนี่เนี่ย
เป็นวิญญาณเนี่ย
ไม่รู้น่าจะชุบได้อะเพื่อนมึงทำที่อะไรเนี่ยกูมึงอยู่เฉยๆดิกูทำอะไรที่อะไรมึงได้ปะวะ แต่พี่มึงตายแล้วเพื่อน
เนี่ยศพกูอะทำอะไรได้บ้าง
<laughs> ไม่ได้อ่ะมันต้องมีที่ชุบดินี่ไงน่าจะเป็นรูปโลตัสตรงนี้แน่เลยบิ๊ก
ไหนดิ
นี่น่าจะตรงนี้ โลตัสเพื่อน มึงจะเป็นไทยแล้ว
กูจะได้เข้าไปเล่นแล้วใช่ไหมป้อง
ทำไงอ่ะ เฮ้ย กำเนิดใหม่จอมยุทธ <laughs> เฮ้ยดาบพี่อะไรอ่ะ
คนเอา ไม่รู้
ไปรู้ศพไปรู้ศพเฮ้ยมันเพื่อนระบบอีกแล้วบิ๊ก กูต้องอันตี ละ
I am awakened.
เหี้ยอะไรเนี่ย เหี้ยอะไรเนี่ย
ยิวนี่ว่ะ
ตุ้มไอ้สัตว์
ของกูยิวมึงอยู่
ทุ่มไอ้สัตว์แล้วก็ดูดมาใหม่ ตายแล้วบิ๊กตายแล้วบิ๊ก อุ้ย เหี้ยอะไรเนี่ยเหี้ยอะไรเนี่ยมึงปิงเหรอมึงปิงเหรอ
โคตรมั่วเลยสัตว์
What?
ของช่วยกู ด้วย
Where did you come from?
ไปไหน บิ๊ก
2-1
หือ โอล่า อะไปไหน มันวินวอล์ก
ของตัวเดียว
โอ้ไอสัตว์ฟันที่อะไรวะเนี่ยสวยบิ๊ก
เออ
Only fools die young.
เพื่อนเราสู้กับยักษ์อยู่บิ๊กไปช่วยเร็ว
The healing may begin.
นี่แน่
ไอ้เหี้ยเฮ้ยดาบใหญ่โคตรเอาเพราะกูซ่อมมือก่อน
ไปเคี้ยวแม่งมันวะ
ได้อยู่นะ
ได้อยู่
ซ่อมมือก่อนเร็วอาวุธกูจะตายแล้ว
แม่ง บอกกันนัวเลย
มันบอกให้กูกดอะไรกับมึงเนี่ย ตัวมึงเนี่ย
เฮ้ย
You are the best.
สายมึงแน่เลยบิ๊ก
เออสายฮิว
ไหน เส้นใหญ่ ได้สีแดงอะบิ๊ก
บอกไป เราต้องเชื่อมกัน
อ๋อเลื่อนลูกกิ้งเมาส์ก็เปลี่ยนอาวุธได้นี่หว่า
เออว่า
ของกูเต็มแล้วมาอีกแล้วบิ๊ก
ไหน
มันมาอีกแล้วไม่รู้พระเต็มไปหมด
ถามจริง ไอ้ป๋องกูจะตาย
It was not to be this time.
บิ๊กเป็นไร ทหาร
โอ้เกมกำลังวันเลย
I will remember you.
กูต้องไปทำอะไรให้มันไม่พอใจแน่เลย
ไม่ตาย มันเหมือนอยู่บิ๊กมันไม่ฆ่ามึง ไปไหน มึงรู้จักป๋องจอมยุทธหรือเปล่า
ไอ้ เกมนี้
I will remember you.
อ่ะ
ไม่กูเก่งจังวะกูถามจริงกูเล่นกับบอทปะเนี่ย
บอทไอ้เหี้ย
ไอ้ที่นี่มี skill link ด้วยนะ อ้าวหายไอ้สัตว์
เฮ้ยรอกูด้วย ตายยัง
เอฟแล้วบิ๊ก
ตายยัง
ไม่ตายยัง มีใหม่อีกตัวนึง โอ้เล่นกับบอทปะเนี่ย ง่ายเกิน
I will remember you.
ดาบใหญ่ไม่พูดแรงกูบอกเลยฟ้อง
The awakening is here.
เฮ้ยเหี้ยใครยิงเหี้ยอะไรมาวะ
เดฟกูด้วย
เฮ้ยมาอีกแล้วบิ๊ก พ่อมึงจะเยอะไปไหน บอทปะเนี่ย
I am awakened.
ของเข้าไป
มาดิยักษ์สองตัวรู้จักเข้า ยักษ์สองตัว ยักษ์สองตัวยักษ์ตัว ยักษ์ตัวไอ้สัตว์สองตัวด้วย มึงปีนอะไรมึงปีนอะไรปีนอะไรปีนอะไร มาอีกทีมาอีกทีมาอีกทีดิขออีกทีขออีกทีโคตรโกงเลยยักษ์อะมาอีกทีมาอีกทีตายนะตายเนาะตายเนาะ เพื่อนตาย กูอันนี้บิ๊กกูบิ๊กกูบิ๊ก ไอ้เหี้ยบอดวิ่งชนกำแพงบอดวิ่งชนกำแพงเนี่ยเลยเนี่ย นี่แน่ไปไหนแล้ววะ กูงงไปหมดแล้ว มองไม่เห็นแม่งปีน มันปีนหนี
I need a spool.
เรียบร้อย บิ๊กคือเราเก่งกันจังวะ
War.
กูอยากได้ปืนว่ะฟองมีปืนให้กูป่ะ
The healing may begin.
ดูในศพดิ เฮ้ยมาอีกแล้วไอสัตว์ นี่แมทไปกี่คนเนี่ย
Not without a spool.
ก็มัน ให้เราอันนี้ก่อน
Fortune to you in the next life.
อะไรวะมีคนยิงมาอีกแล้วบิ๊ก
Not without a spool.
อะไรวะ บิ๊กขามัน
I need a spool.
แกปิ้งมุกกูหมดแล้ว
กลัวอะไรมีกูอยู่
Not without a spool.
มึงหิวเหรอหิวเหรอ
Shame. I thought you'd be more interesting.
มึงทำอะไร
Not without a spool.
อะไรเนี่ยดูมันวิ่งดีไอ้เหี้ยบอดจะชัด
It was not to be this time.
ยังไม่หมดอีกเหรอ
Not without a spool.
เดี๋ยวดีอาวุธกูพังแล้วเนี่ยไอ้ เหี้ย
Fortune to you in the next life.
โดนซะ โอ๊ย
I need a spool.
อยากได้ดาบมึงอ่ะอุ้ยนอกวง
วง
ไม่สนครับด้วยความมัน
ค้างอีกแล้วฟ้องตายละ ต้องเป็นไรแน่เลยเกมเนี้ย
น่าจะโอ้ยเหี้ย
I am awakened.
คนมั่ว มาด้วยกันเลย ขอทีเดียวขอทีเดียวขอทีเดียว ใครตีวะ เปรี้ยวตีหนอ นี่เสียงอะไรแปลกๆว่ะแมนเป้ กลับร่างเดิมก่อน
Heal the balm for my wound.
ตายอ่ะ
ยังมึงอะรอบห้องมาแล้วแต่กูอะยัง แล้วกูกำลังจะแตก
Fortune to you in the next life.
มันต้องเป็นอะไรเกมแน่เลย
เฮ้ยมันชุบว่ะ มันชุบกูว่ะ
My thanks. It will return when it is ready.
กูได้รอบมึง
เหี้ย
Fortune to you in the next life.
แน่เลย
กูก็โดนกูก็แตกไอ้สัตว์เนี่ย กูจะบ้าตายไอ้สัตว์